สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่อ้ายน้องสู่ผู้สู่คนนะพี่น้อง สวัสดีแล้วก็ทักทายพี่ทักทายน้อง หรือว่าทีมงานรถดั้ม รถดั้มซิ่งเมืองไพรนะครับอำเภอเสลภูมินะครับ ทีมงานผู้บ่าวก้า พี่น้อง สมบัติ ดั้มซิ่งก็เป็นผู้เว้าผู้จาพี่น้องมื้อนี้พาพี่พาน้องมาชมนะครับ อยู่กับทีมงาน ไอ้หนุ่มรูปหล่อนะครับทางเมืองไพรนะครับพี่น้อง เดี๋ยวนี้มาทำ แลนดินเฮ็ด หนทาง อ้อมนาเนาะพี่น้องนี่ คันแรกแหกหมานครับ นี่เป็นเดก้า195แรงม้าพี่น้อง ทีมงานผู้เบา เดี๋ยวนี้อยู่บ้านดงประเสริฐพี่น้องนี่นะครับอยู่บ่อปลานะครับ เฮ็ดไอ้ ดิน เคซี่บัสไทยแลนด์นะครับ195ครับนี่ หลานกำนันสุดว่าสั่นพี่น้อง มาแต่ทาง ชุมพลบุรีเฮาเนาะพี่น้องนี่ สวัสดีซูเฟอร์แมคโครเนาะครับ วันนี้เฮาก็อยู่กับ โคมัตสุเนาะพี่น้อง เป็น PC 200รุ่น7ครับ ล็อกกี้นะครับ ศรีวิไลทัวร์นะครับ เป็น195แรงม้าครับ ของผู้บ่าวเวฟ เป็นติด บางฝุ่นหนามานะครับรูปรอขึ้นหลายครับ วันนี้ก็ได้มาแล่นร่วมกับทีมงาน ผู้บ่าวทาง เมืองไพรนะครับรถดั้มซิ่งเมืองไพรเสลภูมิครับ อันนี้ก็อยู่กับเจ้าโคมาสุ PC 200รุ่น7พี่น้อง ครับ พอใคร มีให้เห็นเท่าไรเนาะครับสำหรับรุ่น7นี่ เป็นเครื่อง6สูบพี่น้อง เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำเนาะครับ ใบแท็ก80ลูเลอร์7โตจะเรียก2โตพี่น้อง เกี่ยวเท่าใดบุผมก็บ่ได้ถามครับ รถดำเพิ่นมาแลนอยู่นี่ บ่ได้ถามผู้บ่าวกล้าอยู่ เมื่อนี้ก็ได้มีโอกาสมาพบมาพ้อกัน เนาะพี่น้องโอ้ หลายมือหลายเว้นครับ บ่ได้มาเลาะผมก็ได้ค่าแต่ยากเวียกพี่น้อง195ครับ ผู้บ่าวเวียบ ศรีวิไลทัว เหยียบแน่เหยียบแน่ โชว์ความแรงหน่อย พี่น้อง น่าจะเป็นผู้บ่าวอาร์ตเนาะครับครับ พอเวียบนี่นั่งอยู่ทั้งข้างเนาะพี่น้อง อันนี้175แรงมาครับ ผู้บ่าวก้ารูปรอทั้งเมืองไผ่ครับ <laughs> วันนี้มีรถดำ3คันพี่น้อง เป็นล็อกกี้2คันกับเดก้า195นะครับ โอ้เบิ่งสาเพิ่นนะพี่น้องเอ้ย สาเลิกๆเลยครับ ช่วงนี้ก็ฝนจากทิ้งช่วงพี่น้องก็เลยทำงานกันได้นะครับสำหรับรถดำของเฮา หลายมือหลายเว้น พากันจอดนะครับเฮ็ดกะเฮ็ดอย่างยากพี่น้อง ช่วงนี้ก็สิไข่จังน้อยครับ175แล้วมาครับล็อกกี้ อ้าว นิ่มๆครับนิ่มๆ แต่งทางจักหน่อยครับ ปกติเพิ่นสิตัก2คันพี่น้องนี่ นะครับมื้อนี้รถดำ มาหน่อยเนาะครับ ก็เลยใส่เจ้า โอ้มันสูบคันเดียวพี่น้อง อากาศก็บ่ถือว่าฮ้อนพี่น้อง มื้อนี้บ่ใครมีแดดปานใดครับ เอา ล็อกกี้ โอ้ หล่อหลายครับ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว เยี่ยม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 เลย โอ้ ผู้บ่าวอาร์ตเนาะครับ เป็นโชเฟอร์มื้อนี้ สามเสือเนาะครับ มีผู้บ่าวแจ็คกับผู้บ่าวเวฟนะครับ เป็นมือปืนอยู่ทั้งข้างพี่น้อง เปลี่ยนมุมเบิ่งกันนะพี่น้อง ใส่จักตักพี่น้องเบิ่งก่อน หนึ่งตักแล้วเนาะ เอา เปลี่ยนโชเฟอร์อีกแล้ว เอา <laughs> สอง ยำขาด คันขาวบ่ อยู่ไส โอ้ มาปิ๊กบ่ อ๋อ เดี๋ยวท้องก็สิไปอยู่ สาม อ่ะ สี่ตักพี่น้อง อ้าย โอ้ ผู้บ่าวเวฟหล่อหลายครับ <laughs> เออ อ่ะ เต็มสปีดเลยพี่น้อง เอากันเต็มที่เลยครับ โดนๆ เนาะครับ ตัวสิมีโอกาสแล่นได้พี่น้อง เอาจัดไป โคมัตสุของเฮาเนาะครับ นะครับ เอาโชเฟอร์รถดำแพ้แมคโครรอพี่น้อง หยุดกินข้าวก่อนว่าซั่น โชเฟอร์ปังนะครับคนขับแมคโครนะครับคนว่า เที่ยงกินข้าวก่อนครับว่าซั่น ก็กินข้าวนำทีมงานรถดำ เข้าแล้วนะครับมื้อนี้ บ่ได้ห่อข้าวมานำ นี่แหละครับทีมงานรถดั้มซิ่งเมืองไพร ทางเสลภูมิเฮาครับ
เห็นบ่ว่ายังมันต้องมาแล่นเลยว่า กล้ามันขับรถ
โอ้ดินสุด
สุด
ดินสุดเลย โอ้ถอยเกินถอยเกิน
เบรกแตก
<laughs> ข้างหลังเป็นสามันบ่นั่น โอ้สาตัวนั้น โอ้ คักแท้ ขึ้นได้บ่ละปัน
ผมว่าบ่ขึ้นแล้ว คุณมันค่ำ
โอ้มันค่ำ ต้องเอาแมคโครมาซอย โอ้สาคักๆตัวนี้
ธรรมดาแล้วนี่เนาะ
ครับ
ของธรรมดา
อ้าว มันเป็นของคู่กันอยู่แล้ว เอาลองเบิ้งขึ้นบ่ สายขุด <laughs> เวียบว่าสายขุดว่าซั่น
จับรถปั๊บมัน เดี๋ยว จับเดี๋ยวอ้าวยังว่ามัน
เอาขุดขุดขุด เอาลอง
ถอยว่าซื้อคู่นี่พากันเศร้าโลด ไปพุ่น
เดี๋ยวขุดจมเลยเพราะว่ามันดินมันเลิกน้ำเลิกเนาะ
น้ำหลุมเลิก
หลุมมันเลิก เสี่ยก้าครับ ถอยลงไปจมดินสุดนะครับ เกือบลงสาครับ เอาเดี๋ยวล่อสโลเหลืองมาซอยพี่น้อง กำลังเดินทางมา มาแล้วพี่น้องสโลเหลือง ตัวซอยที่ดีนะครับ ปลอดภัยหายห่วงคันมีสโลเหลืองเนาะพี่น้อง โชเฟอร์ปังเนาะครับ ผู้คนขับแมคโครมานี่ เอา เฮ็ดจังได สลิงดึงบ่พี่น้อง เอา บ่มีปัญหาเนาะครับเนาะ เทีเดียว โอ้ สลิงขาดครับ สลิงขาดหรือหลุด เอาสลิงขาดครับ ต้องไปหาสลิงใหม่ครับเดี๋ยวไปเอา ใส่ เด็กน้อยไปเอาสลิงมาใหม่ก่อนครับ สลิงขาด เดี๋ยวรอสลิงก่อนพี่น้อง นะครับ สลิงขาดนะครับดึงมาหันนี่ โอ้มัน ตกลงไป เลิกเติบเนาะครับเพราะว่าทั้งหลังนี่เป็นสาเนาะครับ ถอยลงไปแล้วมันดินมันสุดไปเลยนะครับ ค้ำท้องค้ำเผาค้ำลูกกระโปกเลยพี่น้อง เดี๋ยวรอชมพี่น้อง สลิงมาแล้วครับ ลองอีกทีครับ เอา โอ้ บ่อยู่แล้วครับ รถแมคโครเนาะครับ โอเคเลยพี่น้อง ไม่มีปัญหาครับ สำหรับ แมคโครเนาะครับ เรื่องจิบจ้อยซ้ำนี่ บาทเดียวขึ้นเลยครับ คุณตาจัดการเลย คุณตานี่80 ปีนะครับอายุ80 ปีแกยัง สบายสบายอยู่พี่น้อง80ยังเจ้าเนาะครับ สำหรับคุณตา เอายิงเงามาเลยนะครับ195ครับ เดก้า สำหรับคลิปนี้ก็ศิลาพีล่าน้องเพียงสักนี้ละพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจังโง่โค้งมา พ้อกันไหมครับ ล่าด้วยเจ้าเดก้า195พี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่เขามาติดตามมาชมนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีสุขภาพแข็งแรง ปลอดภัยจากโรค ทั้งหลายทั้งปวงเนาะพี่น้อง มีเงินใส่ล้นไม้ล้นมือเนาะครับเด้อ สวัสดีครับ